ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่จัดให้เฉพาะตัวผู้ต้องหา วี ไอ พี นะ อาจจะมีผู้คุมบางคน หรือใครบางคนในที่เป็นอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอาจจะมีการด้วยคุณมานพเนี่ยซึ่งก็รู้จักอยู่นะ เมื่อก่อนนี้อยู่เป็นผบ.เรือนจำสมุทรปราการแล้วก็อยู่ทำเลทองมาโดยตลอดนะ ไม่กล้าคิดว่าจะกล้าจัดฮาเร็มในห้องทำงานของผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพราะว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยมันมีคำว่าพิเศษอยู่ นะดังนั้นการจัดให้มีเอาสาวๆส่งตรงมาจากเมืองนอกเนี่ยมาบำเรอกามให้กับคนจีนที่เป็นนักโทษ วี ไอ พี ระดับคนจีนเนี่ยพวกสีเทาอะไรเงี้ยรวมทั้งนางแบบญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ จัดให้เฉพาะตัว ตัวผู้ต้องหา วี ไอ พี นะ อาจจะมีผู้คุมบางคน หรือใครบางคนในที่เป็นอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอาจจะมีการร่วมเพศด้วยนะครับไปดูให้ดีๆนะครับเพราะขณะนี้เท่าที่ผมทราบเชิงลึก ถ้าลองขยายผลไปอ่ะ มันจะมีอีกหลายเรื่องตามมานะครับเพราะการที่ผมเคยเข้าไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย มันจะเอานักโทษออกมาจากเรือนจำในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ นะ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องเบิกตัวตามขั้นตอนต่างๆและการที่เอา สาวบริการทางเพศที่เป็น Import Export มาจากต่างประเทศเนี่ยจะเอาไปเข้าห้องผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยมันเข้าไม่ยากหรอกแต่การที่เอาลงมาแล้วไปอยู่ในห้องที่มีการเชือดกันเนี่ยนะครับนะไอ้นักโทษซ้ำกันเนี่ยนะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากแล้วก็เป็นเรื่องที่อัปยศอดสูที่สุดที่ ในสถานที่กักขังผู้ต้องหาผู้ต้องขังอุกฉกรรจ์นะครับ ทั้งเบื้องทั้งที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีกับที่ดำเนินคดีศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยและมีการจัดให้มีการทำแบบนี้ ผมคิดว่าไม่ค่อยควรจะย้ายนะครับ ควรจะต้องไล่ออกจากราชการและควรต้องเอาติดคุกด้วยโดยเฉพาะคุณมานพเนี่ยนะผมรู้จักดีว่าอยู่ในทำเลทองมีเงินมีเงินจำนวนมากนะครับไม่ใช่ไม่มีเงินนะและเรื่องนี้ เราต้องทำความจริงให้ปรากฏว่าในเรือนจำนี่มีกล้องวงจรปิดการจะเข้าจะออกเนี่ยผมคิดว่ามันมันหาหลักฐานไม่ยากนะครับนะและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บัดซบมากๆเลยนะ พูดที่ไหนอายถึงนั้นนะครับ